โอเคครับ วันนี้เรามา ครับ สอนการตั้งค่านะครับ เครื่องตอกบัตร Olympia นะครับ ET ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อันดับแรกนะครับ เราเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ไขกุญแจออกนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ พอเราเห็นหน้าจออย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เอานะครับ มันอยู่ทางซ้ายนะครับ ให้ติ๊กไปทางขวาปุ๊บ มันจะตรงกับคำว่า set up นะครับ พอมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ มันจะขึ้น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง คือฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับ ตั้งนะครับ ตั้งปีคริสต์ศักราชนะครับ สองศูนย์หนึ่งแปด เราต้องการจะตั้งเราก็กด เห็นไหมฮะ พี สี่ เนี่ยคือลบนะครับ พี ห้า คือบวก พี หก คือ enter นะครับ อันนี้ผมกด enter เลย ผมผมไม่ตั้งละปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันก็จะมาตั้ง มันก็จะกระพริบที่ สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ บวกลบเราก็กดเอาอ่ะจะตั้งเป็น สองศูนย์หนึ่งเก้า เราก็กดตรงบวก เห็นไหมฮะ มันจะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ อะไรก็ว่าไปนะครับ เราไม่เอาเราก็กด ลบกลับลงมานะครับ โอเคครับ จิกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วพอตั้งเสร็จเราก็กด enter ปุ๊บ อ่าโอเคไหมศูนย์สอง เราไม่เอานะครับ เราก็กด enter ผ่านปุ๊บ ศูนย์เจ็ด อันนี้ตั้งเดือนนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งเราก็กดผ่านปุ๊บ ยี่สิบสอง คือตั้งวันนะครับ ถ้าเราไม่ตั้งเราก็กดผ่าน โอเคไหมศูนย์สาม ตัวนี้เราไม่เอาเรากดผ่านปุ๊บ สิบสี่ แค่นี้คือตั้งชั่วโมงนะครับ ก็จะตั้งเท่าไหร่ก็บวกลบก็กดไป นะครับ กด enter อีกทีนึงนะครับ อันนี้คือตั้งนาที นะครับ พอตั้งเสร็จก็ บวกลบเหมือนกันนะครับ ตั้งเสร็จก็กด enter ผ่านปุ๊บ อ่า คราวนี้เราไม่ต้องทำอะไรมาแล้วนะฮะ เรา set up ที่อยู่ตรงนี้กลับไปทางซ้ายเหมือนเดิม จบแล้วฮะ คราวนี้เราก็สามารถตอกได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะ test ลองดูครับ เอาบัตร test ดูนะครับ โอเคครับ ช่องที่สอง โอเคครับ ช่องที่สาม โอเคครับ ช่องที่สี่ ครับ ช่องที่ห้า โอเคครับ มาช่องที่หก โอเคครับ จบครับ